สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย
วันศุกร์แบบนี้แนะนำให้คุณผู้ชมในช่วงวันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ เดินทางไปชิมร้านปิ้งย่างสไตล์เกาหลีนะครับ อยู่บริเวณตลาดโอโซนวันย่านดอนเมืองในกรุงเทพมหานคร ไปติดตามกับคุณพัฒครับ
สวัสดีค่ะ รายการ 5 อาสาเพื่อประชาชนนะคะ วันนี้พบกับพัดอาสาพาชิมนะคะ วันนี้นะคะพัดจะขอเอาใจคุณผู้ชมสายบุฟเฟ่ต์นะคะพามาทานอาหารสัญชาติเกาหลีแท้ๆแบบอิ่มไม่อั้นไม่จำกัดเวลาด้วยนะคะ ไปค่ะตามพัดไปดูข้างในกันว่ามีอะไรน่าทานบ้างไปค่ะ
ตอนนี้นะคะพัดอยู่ที่ร้านซัมกยอบซัลบาร์บีคิวแอนด์โคเรียนบุฟเฟ่นะคะ เป็นบุฟเฟ่ปิ้งย่างสไตล์เกาหลี อยู่ที่ถนนสรงประภาดอนเมืองตลาดโอโซนวันนะคะซัมกยอบซัลแปลว่าหมูสามชั้นย่างนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ร้านนี้ก็จะเน้นเป็นหมูสามชั้นย่างสไตล์เกาหลีแท้ๆเลย หมูของเขานะคะจะมีเป็นดรายเอจบ่มกันให้เห็นๆอยู่ที่ตู้หน้าร้านเลยนะคะ หมูดรายเอจนะคะ คือการนำเนื้อสัตว์มาแขวนไว้ในตู้ควบคุมอุณหภูมิ เพื่อให้เอนไซม์ในเนื้อสัตว์บ่มตัวเองให้ใยกล้ามเนื้อนุ่มขึ้นนะคะ จะใช้ระยะเวลาบ่มอยู่ 30-45 วัน น้ำที่แทรกอยู่ตามผิวเนื้อจะระเหยออกนะคะ ส่งผลให้สีเนื้อเข้มกว่าปกติ มีความนิ่มเพิ่มขึ้น กลิ่นหอมเข้มข้นและมีรสชาติอร่อยนุ่มลึกขึ้นด้วยค่ะ ตามพัดเข้าไปดูในร้านกันค่ะ เข้ามานะคะ ร้านจะเป็นห้องแอร์ตกแต่งสไตล์เกาหลี มีโต๊ะเยอะพอสมควรเลยนะคะ เรามาดูลายอาหารไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ที่นี่จะมีผักกาดหอมผักคอส แล้วก็มีใบงาด้วยนะคะ ใบงาอร่อยมากเลยค่ะ ถัดไปก็จะเป็นผักสำหรับย่างนะคะ มีผักพันเบคอนด้วยค่ะ เนื้อหมูที่นี่ก็ค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะ จะมีทั้งหมูหมักซอสโคชูจัง หมักซีอิ๊ว หมักเต้าเจี้ยว หรือว่าจะเป็นหมูดรายเอจแบบนี้ก็มีนะคะ แนะนำหมูดรายเอจเลยค่ะ เพราะว่าจะนุ่มมาก และที่นี่ยังมีหนังหมูสำหรับย่างด้วยนะคะ ถัดไปจะเป็นโซนเครื่องเคียงนะคะ ที่นี่จะมีผักดองกิมจิถึง 8 ชนิดด้วยกันเลยนะคะ บอกเลยว่าอร่อยทุกอย่าง น้ำจิ้มก็มีมากกว่า 6 แบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดซัมจังมายองเนส น้ำจิ้มแจ่ว หรือว่าน้ำจิ้มสุกี้ก็มีนะคะ โซนเครื่องดื่มก็เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ มีทั้งน้ำอัดลมน้ำผลไม้และน้ำหวานเลยค่ะ มาโซนของทานเล่นกันค่ะ มีโอเด้ง ซุปสาหร่าย ซุปกิมจิ ไก่ทาคาบี้ ต๊อกบกกี และยังมีลายของทอดเยอะเลยนะคะ มีฟักทอง มีคิมมะลี มีหอมทอด มีเห็ดเข็มทองทอด สามารถหยิบทานได้ทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าหยิบแต่ในปริมาณที่ทานหมดก่อนนะคะ ถ้าไม่หมดก็มาเอาใหม่ได้ค่ะ ยังนะคะ ยังไม่หมดเมนูอาหารเกาหลี นี่เลยค่ะ จับแชร์ เป็นวุ้นเส้นผัดเกาหลีที่ทุกคนชื่นชอบเลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีไก่ทอดซอสโคชูจัง ไก่ทอดซีอิ๊ว แล้วก็ไก่ทอดราดชีสแบบนี้ด้วยนะคะ ต่อกันด้วยคิมบับและข้าวปั้นสาหร่าย แล้วก็สามารถมาหยิบได้ตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เมนูที่พัดเลือกมาวันนี้นะคะ เราก็ตักมาแต่น้อยก่อนนะคะ เอาแค่พอทานหมด ถ้าเกิดว่าไม่อิ่มก็สามารถไปตักเพิ่มได้เรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าที่ร้านซัมกยอบซันเนี่ยเป็นบุฟเฟ่ต์แบบไม่จำกัดเวลาค่ะพัดจะให้คุณผู้ชมฟังเสียงบรรยากาศนะคะ หมูบอกว่าสู้ๆด้วยค่ะ ร้านซัมกยอบซันนะคะ อยู่ที่สรงประภาซอย 11/1 ตลาดโอโซนวัน บุฟเฟ่ราคาหัวละ 333 บาท เครื่องดื่มรีฟิลบวก 50 บาท ทานได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลานะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่ 11 นาฬิกาจนถึง 2 นาฬิกา โทร 0969894278 ค่ะ ที่ร้านยังมีโปรโมชั่นด้วยนะคะ หลัง 4 ทุ่มถ้าไปทาน 4 คนจ่ายในราคา 3 คน แต่ถ้าไปไม่ถึง 4 คนนะคะ ก็ยังมีส่วนลดให้อีก 10% ด้วยค่ะ ที่นี่จะเปลี่ยนกระทะให้บ่อยมากไม่ต้องกลัวกระทะไหม้เลยนะคะ นอกเหนือจากเมนูในไลน์บุฟเฟ่เรายังสามารถสั่งพิซซ่าข้าวผัดกิมจิหรือว่ามันดุมาทานได้ด้วยนะคะ ใกล้อิ่มแล้วค่ะ พัดก็เลยไปเอาผลไม้และของหวานมาทานนะคะ วันนี้เป็นข้าวโพดชีสค่ะ อร่อยมากเลย พิเศษอีกหนึ่งอย่างนะคะ เพียงถ่ายรูปเช็คอินที่ร้านเราก็สามารถรับไอศครีมได้ฟรีเลยค่ะ คนละ1แท่ง เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม บุฟเฟ่อาหารเกาหลีอิ่มไม่อั้นไม่จำกัดเวลาที่พัดนำมาฝากวันนี้ หวังว่าคงถูกใจนะคะ ขอบคุณชุดสวยๆจาก Bossini Thailand สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ปิดท้ายกันที่อาสาพายิ้มนะครับ